เฮ้ย คลาสไซบอร์กลดราคา จาก หกร้อย เพชร เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเองน้องๆ ลดโคตรโหด วันนี้พี่จีเป็นซันต้าที่ใจดีนะครับ จะมาหาน้องๆผู้ติดตามใน map กันนะครับ อุ๊ย เหมือนจะเจอน้องน้ำมนต์นะครับ เข้ามาใน map พอดีเลย สวัสดีครับ น้องน้ำมนต์ พี่จีค่ะนะครับ เราจะมาหาผู้ติดตามในนี้กันนะครับ แล้วก็ทำการแจกเพชรให้นะครับ อุ๊ย น้องเขาเปิดไมค์แล้ว ได้ติดตามพี่จีหรือเปล่า ในนี้มีใครได้กดติดตามพี่จีไหมครับ ใน map นี้มีใครได้กดติดตามพี่จีไหม Is anyone following me on TikTok or YouTube yet?
ตามแล้ว
กดติดตามแล้ว ติดตามแล้วค่ะ เหมือนไม่มีเลยนะครับ เหมือนจะมีแค่น้องน้ำมนต์ <laughs> น้องน้ำมนต์ขาดขาดอีกกี่เพชรนะ วันนี้คือไซบอกมาลดราคา
สิบ สองเพชร
สิบสอง เพชรเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่จีเติมเพชรให้นะ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้า น้องก็ขาด สิบสอง เพชรนะครับ พี่จีก็ทำการเติมให้เลยนะ เติมเพชรให้เลย gift gem นะครับ นี่ไงน้อง A B C D นะฮะจำได้นะครับ select เลย free diamond เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อืม พี่จีได้แจกเพชรให้กับน้องน้ำมนต์แล้วนะ ได้ไหม ได้เพชรไหมยี่สิบเพชร ได้แล้วค่ะ นี่สุดยอดเลย จะได้ซื้อคลาสไซบอกแล้วนะ ใครที่อยากได้เพชรฟรีนะ อย่าลืมกดติดตามพี่จีด้วยนะครับ กดติดตามพี่จีด้วย เย้ ดีใจด้วยครับผม ใครที่อยากได้เพชรฟรีนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะ กดติดตามด้วย